หน่อยเจมส์
สวัสดีครับผมเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจ็ดเก้าเก้า
อ่าที่เดิม
ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมตอนนี้
ก็มีพวกก้าพยัคฆ์ครับเพชรแดงอะไรพวกนี้ครับ
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เจมอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสี่ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอโคชีนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม มาศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยจังหวะฝีมือเนี่ยครับออกอาวุธเร็วครับ
อืม แล้ววันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
ครับผม ก็ตามสไตล์ครับไปเรื่อยๆครับ
อ่าก็ต่อยตามตามเราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเนาะล่าสุดเจมส์ต่อยไปที่
ครับผม ที่นี่ครับ
รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับใคร
นำเจริญครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะมา
ชนะมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปด
ไปปล่อยเลยครับ
อืมวันนี้ต่อยร้อย
สิบสองครับ
สิบสองเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าก็เดี๋ยวมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โลนี่นะครับ
สี่โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่ละประมาณ
ประมาณห้าสิบหกสิบไปครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากชาวจังหวัดร้อยเอ็ดช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ